ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเมียวร้องเรียกเรียกหาเหมียวเหมียว ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมไล่ไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ครูเจนเปิดตัวมาด้วยเพลงนะคะเด็กๆอ่าวันนี้เรามาร้องเพลงก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนกันนะคะเด็กๆ ชื่อเพลงว่า นับจำนวน เพลงนับจำนวนเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหมคะ เริ่มจากหนึ่งไปถึงห้าเลยนะคะ เรามาเริ่มจากท่อนแรกเลยนะ เด็กๆร้องตามครูเจนนะคะ ใครยังร้องไม่คล่องไม่เป็นไรเราไปพร้อมๆกันนะคะอ่ะท่อนแรกร้องว่า ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วอ่ะเด็กร้องตามค่ะ ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นหนอนกระดึบอ่า หนึ่งนิ้วกลายเป็น หนอนกระดึบใช่ไหมคะในง่ายทำหนอนกระดึบกระดึบแบบนี้ ต่อไปหนึ่งเพิ่มอีกหนึ่งก็ต้องเป็นสองชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว เหมือนอะไรคะสองนิ้วใส่ไปที่หูเหมือนอะไรเลย เหมือนกระต่ายเลย ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา อ่าเราได้สองแล้วนะคะสองเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นสามต่อไปเราจะชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้วเหมือนอะไรเลยอะมันเป็นหนึ่งเหมือนหนวดแมวเลยใช่ไหมคะเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเมียวร้องเรียกเรียกหาเหมียวเหมียวอ่า ต่อไปสามเพิ่มหนึ่งก็เป็นสี่ใช่ไหมคะชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วอ่าสี่นิ้วเหมือนขาอะไรเลยขาแมงมุมค่ะเด็กๆชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมไล่ไต่ขึ้นฟ้า อ่าสี่บวกอีกหนึ่งก็เป็นห้าแล้วนะคะ ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วกลายเป็นดอกบัวสวยงา มอ่าพอได้ไหมคะเด็กๆ รอบสุดท้ายก่อนเข้าสู่บทเรียนเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว มันกลายเป็นนอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเมียวร้องเรียกเรียกหาเหมียวเหมียว ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมไล่ไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม เก่งมากๆเลยค่ะ เยี่ยมอ่ะต่อไปเราก็ต้องไปเข้าบทเรียนกันแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาเข้าบทเรียนกันเลยนะคะเด็กๆ สัปดาห์ที่หนึ่งหน่วยปฐมนิเทศวันที่สี่แล้วนะคะ เรื่องมุมและของใช้ในห้องเรียน อ่า เด็กๆดูภาพแรกนะคะ ภาพแรกคือมุมอะไรคะเด็กๆ มีรูปอะไรคะ รูปกระเป๋าใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นมุมกระเป๋านั่นเองค่ะเด็กๆ มุมกระเป๋าเนี่ยมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ อ่า มีไว้เก็บกระเป๋าใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนก็ต้องเก็บกระเป๋าไว้ในช่องของตนเองนะใช่ไหมคะ แล้วเราจะต้องรักษามุมนี้อย่างไรคะ ใช่แล้วเราก็ต้อง อย่าให้มีขยะในช่องของเราใช่ไหมคะ แล้วก็ห้ามทำสกปรกใช่ไหมคะ มุมของเราจะได้สะอาดแล้วก็น่าใช้นะคะ ต่อไปมุมที่สองค่ะ อ่า มีรูปหนังสือ มีรูปเด็กอ่านหนังสือใช่ไหมคะ ก็ต้องเป็นมุมหนังสือนั่นเองค่ะ มุมหนังสือมีไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ค่ะ มุมหนังสือก็มีไว้ให้เด็กเลือกอ่านหนังสือที่เด็กสนใจใช่ไหมคะ บางคนยังอ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ดูภาพประกอบใช่ไหมคะ แล้วเราก็ค่อยๆฝึกอ่านไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้ววิธีรักษามุมหนังสือต้องทำอย่างไรคะ ค่ะ ทำได้หลายอย่างเลยใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือออกมาแล้วก็ต้องนำไปเก็บไว้ที่เดิม เรียงให้เป็นระเบียบใช่ไหมคะ อ่า มาดูมุมต่อไปของเราเลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ มีสีเต็มไปหมดเลยก็คือมุมศิลปะนั่นเองนะคะ มุมศิลปะเด็กๆจะชอบใช่ไหมคะ เพราะว่าได้ใช้จินตนาการได้ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ มุมศิลปะเนี่ยเราก็จะมีสีไว้ให้เด็กๆเลือกใช้ได้ตามสะดวกใช่ไหมคะ มีกระดาษไว้ฝึกลีลามือฝึกเขียนนะคะ แล้วมุมศิลปะเด็กๆจะรักษาอย่างไรคะ ใช้ของแล้วเราก็ต้องเก็บให้เป็นระเบียบเก็บไว้ที่เดิมใช่ไหมคะ เราจะได้กลับไปใช้ได้ตลอดเวลาค่ะ ต่อไปมุม อ่าเด็กๆต้องชอบแน่ๆเลยมุมนี้มุมของเล่นนั่นเอง มุมของเล่นก็จะมีของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมคะ เป็นของเล่นเสริมพัฒนาการ เป็นของเล่นที่เล่นแล้วทำให้สนุกสนานใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆเล่นเสร็จแล้วก็ต้อง เก็บใช่ไหมคะ เล่นแล้วก็ต้องเก็บให้เรียบร้อย อ่ามาดูมุมต่อไปเลยค่ะ มุมต่อไปก็คือมุมเกมการศึกษานะคะ มุมเกมการศึกษาก็คือเกมที่เป็น ท้ายหน่วยนะคะ เมื่อมีหน่วยการเรียนรู้ก็จะมีเกมหน่วยนั้นๆนะคะ ให้เด็กเนี่ยได้ทบทวนความรู้ในหน่วยที่เด็กเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ วิธีเก็บรักษาก็เช่นกันค่ะ ให้เด็กๆเก็บให้เป็นระเบียบเมื่อใช้เสร็จแล้วนะคะ มุมต่อไป มุมบล็อกนะคะ มีทั้งบล็อกพลาสติก บล็อกไม้นะคะ ให้เด็กๆฝึกใช้กล้ามเนื้อมือ ฝึกใช้จินตนาการเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็ต่อเป็นรูปร่างต่างๆ ตามที่เด็กชอบเลยค่ะ การเก็บรักษาก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เก็บให้เป็นระเบียบค่ะ ต่อไปมุม มุมแปรงฟันค่ะ เห็นไหมฟันขาวสะอาดเลย มุมแปรงฟันนะคะ เด็กๆก็จะมีอุปกรณ์การแปรงฟันอย่างเช่น แปรงสีฟัน ยาสีฟัน แล้วก็แก้วน้ำนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กใช้เสร็จแล้วเด็กๆก็เก็บให้เป็นระเบียบไว้ที่เดิมเลยนะคะ มาดูมุมต่อไปเลยค่ะ อ่า เด็กๆเห็นภาพก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่ามันคือมุม ถังขยะนั่นเอง มุมถังขยะก็มีไว้ให้เด็กเนี่ยทิ้งขยะใช่ไหมคะ และวิธีการเก็บรักษามุมนี้ทำยังไงคะ ใครรู้บ้างเอ่ย ค่ะ ทำได้หลายอย่างเหมือนกันใช่ไหมคะ อย่างเช่นทิ้งขยะให้ลงถัง เมื่อมีเศษขยะช่วยกันเก็บใช่ไหมคะ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ให้มันตรงที่เดิมใช่ไหมคะ ก็จะดูเรียบร้อยนะคะ อ่ามุมต่อไปมุมส่งงานนะคะ ก็จะอยู่บริเวณโต๊ะคุณครูเลยนะคะ ไว้ให้เด็กส่งงานไม่ว่าจะเป็นงานที่ทำในห้องหรือว่าการบ้านนะคะ เด็กๆ วิธีการทำให้มุมนี้เนี่ย อ่าเรียบร้อยก็คือเด็กๆต้องส่งงานให้เป็นระเบียบเช่นเคยค่ะ และมุมต่อไปก็คือมุมผลงานคนเก่งก็คือมุมที่เอาไว้เก็บผลงานเด็กๆนะคะ เด็กๆจะได้ดูผลงานตนเองว่ามีผลงานอะไรที่เราทำไปแล้วบ้าง ผู้ปกครองก็จะได้ดูเช่นกันนะคะ วิธีเก็บรักษาก็คือ เราต้องเก็บของของเราให้เป็นระเบียบ เก็บไว้ที่เดิมใช่ไหมคะ ว้าว เด็กๆเห็นหรือเปล่าคะ มันมีอะไรเอ่ย ครูเจนมี เกมจิ๊กซอว์มาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง อ่านับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า มีทั้งหมดหกเลขนะคะ เลขหนึ่งถึงเลขหกเลย กติกามีอยู่ว่าครูเจนจะเลือกเปิดสองแผ่นป้ายนะคะ เด็กๆ แล้วเด็กๆก็ช่วยกันทายว่าภาพที่อยู่หลังแผ่นป้ายคือภาพของมุมใดนะคะ อ่า เรามาตอบไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ภาพแรกครูเจนขอเลือกเลขหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่า เอ้า เด็กๆทราบหรือยังคะว่าคือมุมอะไร ใครจำได้บ้างเอ่ย อ่ะ แต่ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราเปิดได้อีกหนึ่งแผ่น ครูเจนจะเปิดเลขสามแล้วกันนะคะ ตึง อ้าว เด็กๆพอจะทราบหรือยังคะ ถ้าทราบแล้วลองตอบพร้อมๆกันนะคะ มุมอะไรเอ่ย อ่า ครูเจนจะเฉลยนะคะ นับหนึ่ง สอง สาม พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม อ่า มุมอะไรคะเด็กๆ มุมกระเป๋าใครตอบถูก ร้องเย่พร้อมกันเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ อ่า มาดูมุมต่อไปของเราดีกว่า มุมต่อไปจะเป็นมุมอะไรนะ ครูเจนขอเลือกเลขห้าแล้วกันนะคะ อ่า โอ้โห ยังไม่รู้เลยใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดอีกหนึ่งเลข ครูเจนขอเลขหกแล้วกันนะคะ ตึง โอ้ย เด็กๆต้องรู้แล้วแน่ๆเลยว่าอันนี้คือเลขอะไร เด็กๆตอบได้หรือยังคะ อ่า มีคำตอบไว้ในใจตัวเองนะคะ อ่า นับหนึ่ง สอง สาม พร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม ไป อ่า ใครตอบถูก เย้ ดังๆเลยค่ะ มุมถังขยะนั่นเอง อ่า มาดูภาพต่อไปเลยค่ะ เรายังไม่เปิดเลขอะไรคะเด็กๆ อ่า เลขสองใช่ไหมคะ อ่า อุ๊ย รู้หรือยังคะเด็กๆว่ามุมอะไร ครูเจนยังไม่รู้เลย อ่า มาเปิดอีกแผ่นป้ายกันดีกว่า ครูเจนขอเลขสี่แล้วกันนะคะ ตึง โอ้ เด็กๆรู้หรือยังคะ อ่า มีคำตอบไว้ในใจนะ นับหนึ่ง สอง สาม พร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม ตึง ว้าว มุมของเล่นใครตอบถูก เย้ ดังๆเลย อ่า มุมของเล่นนะคะ อ่า มาดูมุมต่อไปเลย อ่า ครูเจนขอเลขอะไรดีนะ เลขสามแล้วกันนะคะ ตึง เอ้า ครูเจนว่าเด็กหลายคนรู้แล้วแน่เลย ครูเจนก็พอจะรู้แล้วนะคะใช่ไหม อ่า แต่เราต้องเปิดสองแผ่นป้ายใช่ไหมคะ ก็ขอเลขหกแล้วกันค่ะ ตึง อ่าเด็กๆมีคำตอบแล้วนะคะข้อนี้ไม่ยากเลยนับพร้อมกันค่ะหนึ่ง สอง สามมุมแปรงฟันนั่นเองค่ะใครตอบถูกเย้ ดังๆเลยค่ะภาพต่อไปจะเป็นมุมอะไรนะเป็นภาพสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆมาช่วยกันทายนะคะอ่าครูเจนขอเลขห้าแล้วกันนะคะ ตึง โอ้โหยังไม่รู้เลยเด็กๆอีกหนึ่งภาพนะคะขอเลขสามนะคะ ตึงว้าวครูเจนพอจะรู้แล้วครูเจนมีคำตอบในใจแล้วนะคะเด็กๆมีคำตอบหรือยัง อ่าเรามานับหนึ่ง สอง สามไปพร้อมๆกันเลยถ้าใครตอบถูกเย้ดังๆเลยนะคะอ่าหนึ่ง สอง สามตึง ว้าวเด็กๆใครตอบถูกบ้างมุมหนังสือนั่นเองค่ะ ไหนใครตอบถูกหมดทุกข้อเลยปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จลงแล้วต่อไปเรามาดูการบ้านนะคะ เดี๋ยวครูเจนจะอ่านโจทย์ให้ฟังนะคะให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องสี่เหลี่ยมของภาพที่ถูกต้องข้อแรกนะคะเมื่อพบครูเราควรทำความเคารพอย่างไร ภาพไหนที่เป็นภาพที่ถูกต้องและควรทำดีๆก็ติ๊กลงไปเลยนะคะ อ่ามาดูข้อสองค่ะเมื่อคุณแม่มารับกลับบ้านเราควรทำความเคารพอย่างไร อ่าเลือกดูเลยค่ะว่าภาพไหนเป็นภาพที่เราควรทำนะคะ ต่อไปข้อสามค่ะเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่เราควรทำอย่างไร เด็กๆทำอย่างไรคะเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ อ่าต่อไปข้อสี่ค่ะข้อสุดท้ายภาพใดเราไม่ควรทำอ่าเด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าภาพไหนที่เราไม่ควรทำนะคะไม่ควรทำติ๊กถูกช่องที่ไม่ควรทำนะคะ ค่ะแล้วก็จบลงไปแล้วนะคะวันที่สี่ของเรานะคะเด็กๆวันนี้ครูเจนก็ขอลาไปก่อนนะคะขอให้เด็กอยู่บ้านอย่างปลอดภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ